สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับคุณเนี้ยบนะครับก็ในคลิปนี้นะเราจะมาเล่นอะไร Free Fire นะผมเพิ่งซื้อ ID มา100 ล้านบาทนะ อุ้ย ตื่นเต้นมากเลย นะครับมาเข้าเกมเลย
หมดอะไร หมดอะไรเนี่ย
ธรรมดา
ไม่หมดธรรมดา โอเค
กดเร็ว ที่คำสั่ง ปิดไมค์ด้วยเดี๋ยวน้องโดนด่า มาเฮ้ยผมอะเซียนระดับหมู่บ้านนะ นะฮะวันนี้ผมเพิ่งไปลองฝีมือกับ ระดับอำเภอมาแม่งชนะเนี่ยไอM8เนี่ยโอ้ไกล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  ไกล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 เดี๋ยวซ้ำแม่งก่อน โอ้ยไกลไกลไกลโอ้ ดูดิ อะไรวะ นั่งก่อน แค่เราสองคนเด้อ ดูดิดูดิ โอ้ยอะไรนี่ไม่รู้นี่ โอ้อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้โอ้ยเจอมันดีมาดิมาดิดิ เนี่ย skin ผมอะดูดิเท่ไหมล่ะ มาดูดิดูดิมาดิมาดิ โหดนะเนี่ยนะฮะนะจ๊ะ เอาเลย มาดิมาดิ มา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  ลงไหนนะลงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว ลงไหนลงไหนลงไหน
เดี๋ยว
ลงไหนบอกเร็ว ลงไหน พีคเนาะ
นะ
พีคใช่ไหม บีมาเนาะ
แล้วไปไหนเร็วๆหน่อยจะถ่ายคลิปอะ
มาดิ มานะเนี่ยผมเล่นกับเด็กข้างไข่ผมนะอุ้ยคนเยอะจังวะโอ้โห ดูสิครับดูสิครับเนี่ยฮะผมพยายามพูดช้าให้สุดแล้วนะ ดูดิ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเลย
ปิดให้หมดเดี๋ยวคนมายินเดี๋ยวช่องพี่บินเฮ้ยคนถอยดิถอยดิพวก ไปทำไปอะไรเฮ้ยคน ระวังเฮ้ย โดนสอยนะเว้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนหรอก
เฮ้ยตอนนั้นมีคนว่ะเฮ้ยถอยก่อน
ไม่ได้แดกกูดอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึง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 
มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
ยังไม่ได้ปืนเลยนะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไรอะอะไรอะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้เมื่อกี้หมดอารมณ์ป่ะเอาใหม่เอาใหม่นะ โอ้ ชุบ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  สวยสวยสวยรอก่อนนะรอก่อนนะ อันนี้จะตึงอ่ะ
จริงจริง
โอ้
หาเวลาไปชุบกูดิ ทำไมเพื่อนมันชุบแต่น้องวะ
นั่นดิ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้อะไรเนี่ย
แต่มันสนุกอันแรกครับ
เปิดเสียงนะคุยกับพี่เท่านั้น
เดี๋ยวเราไปหาที่ชุบให้เด้อ
เออเนี่ยดูดิโอ้โหอะไรเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงน้องหาเก็บปืนเก็บอะไร
มาดีมาดีมาดี กินข้าวไป เฮ้ยคนลองดิ เฮ้ยที่ชุบมันอยู่ใกล้ไม่เอาวะ
ตรงไหนอะ
มาเร็วเร็วจะชุบเร็วเร็วเร็ว
ตรงไหน
ไอ้ตัวที่มันมีรูปขึ้นหัวใจอ่ะเอ้ยคน น้องไปเร็ว ตามเพื่อนไปอ่ะ ไม่ชุบวะ เออเออระเบิด
มันชุบยัง
เฮ้ยสวยสวย สวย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  เออสวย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 กำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่
มันชุบยัง
เฮ้ยโอ้พี่ตายคนแรกเลยว่ะ อะไรวะโอ้ มาครับมาสิมาสิ เออกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว โห
มันเกิดยัง
ยัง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  มาแล้ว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 
มา
เอ้ยมาดิ เอ้ยมาแล้ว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  ขอบใจมากขอบใจมาก ที่ไม่ทิ้งกัน โอ้โห
เงียบอยู่ไหน
นี่นี่อยู่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ระวังด้วยนะ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาของก่อน
มาดีมาดี
นี่มีสับนั้นด้วยระเบิดแสง
มาดีมาดี เฮ้ยอะไรวะ
นี่ระเบิดแสงก็มาว่ะ
โหอะไรเนี่ย เฮ้ยคน
สองตัว
ลงบวกกันลงบวกกัน เดี๋ยวพี่จะไปบวกมันก่อน
อย่าหาทำ
เดี๋ยวอย่าบวกเดี๋ยว เราสวนมันเราสวนมัน
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยล้างล้างล้างอ่ะ น้องเป็นอะไรของน้องอ่ะ
เราไม่เห็นมันน่ะ
โอ้ย
มันมาสองตัวมันน่ะ
สองตัวดิมาดิเร็วๆถอยดิ
ถอยไม่ได้นุต้องอยู่
โอ้
บอกแล้วอย่าบวก มันต้องมาช่วยเนี้ยบวกอ่ะ ไม่มีใครช่วยเองได้เลย
โอ้ตายกี่ครั้งแล้วเนี่ยก็เลยให้ก่อนนะ ชุบก่อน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  ยังไม่ชุบปะ
อ้าวมันจะชุบได้ยังไงแล้วก็คนมันอยู่ด้านนอกเต็มไปหมดอ่ะเนี่ยคิดว่า
จริงป่ะ
เออ
เดี๋ยวรอก่อน
มันก็ต้องเอาตัวรอดกัน เดินไปหาที่ชุบ
ตายบ่อยจัง โอ้ย
ก็เธอบอกว่าเธอบวกเธอบวกเธอบวก
โอ้
ก็ดักสิจะบวกทำไม
อะไรวะ แอปไปก่อนละกัน
ส่งลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่รอดูก่อนนะอันนี้ดูเฉยๆไง โอ้โห
มันมีสองตาสามตา เออ ว่าระวังคนนะ มีคนเห็นข้างหน้าไหม
เฮ้ยดูดิโอ้โหโหตอนนั้นเลย ผมก็ซื้อไอดีมา100 ล้านนะดูดิ นะฮะ โอ้ ดูดิดูดิ เฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยระเบิดระเบิดลองระเบิด
ยังค่ะ
โอ้ยระเบิดระเบิด
เย้เจอแล้ว
แล้วเอ้ยลองกระโดด
หมดแล้ว
เดสโซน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  ต้องขอบคุณเพื่อนนะ ชีวิตเราเฮ้ยมันยิงสวนมันยิงสวน โดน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  เดี๋ยวช่วยเพื่อนกันช่วยกัน เอ้ยโดนสอนโดนสอนด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ยมันจะยิงน้อง
เชอะ โอ้ดีดี
อ้าอ้ามันยิงน้อง มันยิงน้อง
ควายมาเอ้ยควายมาดิ
เอ้ย
มาดิมาดิ
มันยิงน้องอ่ะ
โอ้ โอเคโอ้ยยังในตัวหนึ่งว่ะ โอ้สุดเกินมาแค่นี้ก่อนนะโอเคเนาะ ไปละบ๊ายบาย